สวัสดีค่ะ มาพบกับ Marketing Review อีกเช่นเคยนะคะ เนื่องจากนะคะอาทิตย์ที่แล้วเรามีการโพสต์แนะนำเซรั่ม 3 ตัวนะคะที่น่าทำแบรนด์มากๆเลยนะคะแล้วก็มีลูกค้า inbox เข้ามาสอบถามเยอะแยะมากมาย แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันนะคะ บอกว่าอยากจะให้รีวิวเซรั่ม 3 ตัวนี้จังเลยนะคะ อยากจะรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงเนื้อของเขาเป็นยังไงนะคะแล้วก็อยากจะรู้คุณสมบัติ detail รายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะกิฟก็เลยหยิบเซรั่มนะคะ3ตัว 3 สูตรเนี้ยค่ะ มารีวิวให้ชมกันนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เซรั่มอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือเซรั่มไนอาซินาไมด์นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเซรั่มที่ช่วยในการลดสิวนะคะ ลดการอักเสบของสิวนะคะ ลดสิวผดสิวผื่นสิวอะไรลดได้หมดเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนให้ความสนใจมากๆเลยนั่นก็คือเอ็กตาเซนตินนะคะ ก็คือเซรั่มที่ช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยนะคะ ก่อนวัยนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเซรั่มทั้ง 3 ตัวนี้หน้าตาเนื้อของเขาจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากเซรั่มตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เซรั่มตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่มที่ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้เนื้อของเขานะคะจะมีสีขาว ขุ่นนะคะ เนื้อจะเป็นประมาณนี้ค่ะ พอหยดลงไปแล้วนะคะ เราจะรู้สึกถึงความเย็นนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะของเนื้อเขานะคะ ตัวนี้นะคะประกอบไปด้วยไนอาซินาไมด์นะคะ หรือว่าวิตามิน B3 นะคะ มีไฮยาลูรอนนะคะ มีสารสกัดจากข้าวโอ๊ตแล้วก็มีสารสกัดจากพลับพลึงทะเลด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวกิ๊บเกลี่ยให้ดูนะคะ เนื้อของเขาจะนุ่มนะคะ เกลี่ยไปแล้วจะมีความนุ่ม แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าพอกิ๊บใช้นิ้วเกลี่ยเกลี่ยไปอะค่ะ จะรู้สึกถึงความชุ่มชื้นขึ้นมาเลยทันทีนะคะ สารสกัดเหล่านี้นะคะ เป็นสารที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากต่อผิวเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการลดเลือนริ้วรอยนะคะ ลดรอยแดงรอยดำนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ส่วนสารสกัดจากข้าวโอ๊ตนะคะ คุณสมบัติของเขาอะค่ะเลิศมากๆเลยนะคะ ก็คือจะมีคุณสมบัติเป็นฟิล์มที่เคลือบผิวนะคะ มีโครงข่ายนะคะ 3 มิติช่วยยกกระชับผิวให้เต่งตึงจากภายนอกทันทีที่ทาเลยนะคะ แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เซรั่มตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเซรั่มไนอาซินาไมด์นั่นเองนะคะ เป็นเซรั่มที่ช่วยลดการอักเสบของสิวนะคะ เราจะเห็นเนื้อของเขานะคะ จะมีความใสขึ้นมานะคะ ตรงแบบนี้นะคะ พอหยดเข้าไปแล้วนะคะ เราจะรู้สึกถึงความเย็น แล้วก็เนื้อของเขาจะนุ่มมากเลยค่ะ นุ่มชุ่มชื้นมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเซรั่มเนื้อบางเบามากนะคะ เหมาะสำหรับผิวที่เป็นสิวนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีวิตามิน B3 และซิงค์ PCA ด้วยช่วยลดเลือนรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ช่วยลดความมันบนผิวนะคะ ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวนั่นเองค่ะ และเซรั่มตัวสุดท้ายนะคะ เป็นเซรั่มที่ทุกคนถามเข้ามามากเลยนะคะ นั่นก็คือแอตตาแซนทินนั่นเอง เป็นเซรั่มที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ ได้ดีทีเดียวเลยนะคะ เนื้อของเขานะคะจะเป็นเซรั่มเนื้อส้มๆนะคะ ประมาณนี้ นี่ พอทาเข้าไปแล้วนะคะ เกลี่ยก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จะเห็นถึงความชุ่มชื้นของผิวทันทีเลยนะคะเซรั่มแอตตาเซตินตัวนี้นะคะ หรือที่รู้จักกันดีในนามของสาหร่ายแดงนะคะ เป็นสารที่มีอนุมูลอิสระสูงมากนะคะ ช่วยปกป้องผิวจากภาวะแก่ก่อนวัย ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ ให้ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ ซึ่งแอตตาเซนทินเนี่ยจัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะคะ สูงยังไงนะคะ สามารถต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามิน E 500 เท่า ได้ดีกว่าโคคิวเทน 800 เท่า ได้ดีกว่าเมล็ดองุ่น 3,000 เท่า และสามารถต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าเลยค่ะ และสำหรับเซรั่มตัวนี้นะคะ นอกจากจะมีแอตตาเซนทินแล้วนะคะ ยังมีสารสกัดอื่นๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฮยาลูรอน สารสกัดจากข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็สารสกัดจากเปปเปอร์มินต์นะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามีสเต็มเซลล์แอปเปิลด้วย เป็นสเต็มเซลล์แอปเปิลสายพันธุ์มาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยทีเดียวนะคะเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้เห็นเนื้อเซรั่มทั้ง 3 ตัวแล้วก็คุณสมบัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ใครที่สนใจทำแบรนด์นะคะเซรั่มนะคะ ตัวไหนท่านใดที่มีลูกค้าอยู่ในมือกลุ่มไหนนะคะ สามารถเลือกทำแบรนด์ได้ตามกลุ่มลูกค้าของตัวเองได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 3 สูตรที่แนะนำนะคะ จริงๆแล้วเซรั่มของบริษัทเรามีหลายสูตรเลยนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ หรือขอแคตตาล็อกเข้ามาได้เลยนะคะ และสำหรับใครสนใจทำแบรนด์นะคะ เหมือนเดิมเลย add ไลน์ด้านล่างตรงนี้นะคะ มาพูดคุยกันมาปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ